เปิดตัวแล้ว vivo Y77 สมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ ใช้ชิป Dimensity 930 พร้อมจอ 120Hz กล้อง 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 80 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัว vivo Y77 อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดย vivo Y77 เป็นสมาร์ทโฟน 5G มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.64 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus 2388 คูณ 1080 พิกเซล มีค่า refresh rate 120 Hz และค่า Touch Sampling Rate ระดับ 240 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 930 มีแรมให้เลือก6 GB 8 GB และ 12 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย Origin OS Ocean ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ให้กล้องหลังคู่เลนส์หลักขนาดใหญ่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รองรับการสแกนใบหน้า มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 80 วัตต์ Dual Core Fast Charge สมาร์ทโฟน vivo Y77 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,499 หยวน หรือประมาณ 8,000 บาท รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 8,600 บาท รุ่นแรม8 GB รอม 256 GB ราคาอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 9,600 บาท และรุ่นแรม 12 GB รอม 256 GB ราคาอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 1,700 บาท แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า vivo Y77 จะเข้ามาวางจำหน่ายที่ประเทศไทยด้วยหรือไม่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ